สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ Gold Around ก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ ช่วงนี้ราคา gold spot ก็ยังคง sideway อยู่ในกรอบนะครับยังไม่ได้หวือหวาเท่ากับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ราคาทองคำไทยครับช่วงนี้ถือว่าอาการหนักเลยทีเดียวเพราะว่าเงินบาทแข็งค่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากร ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณวิโรสินีแล้วก็ทางชายน์นิ่งโกลด์แล้วครับว่าเราจะวางแผนการลงทุนทั้ง gold spot แล้วก็ราคาทองคำไทยอย่างไรดีก่อนที่ถึงวาระสำคัญในช่วงปลายสัปดาห์นะครับก็คือการประชุมเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลแล้วก็ประธานเฟดก็จะมีคิวแถลงในช่วงคืนวันศุกร์ด้วยนะครับไปพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากทำ all time high ใหม่ได้เมื่อวันศุกร์เมื่อวานนี้ก็ test บน test ล่างเลยนะครับไม่หลุดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยแนวโน้มไปไงต่อครับ
ค่ะ ถ้าเป็น Gold Spot เนี่ยเรายังเล่นเป็นย่อ buy เนอะ
อืม
ตอนนี้ยังเชื่อว่าเป็นย่อน้อยเพื่อขึ้นนะคะ แต่ว่าเขายังติดต้านเบรก เพราะเมื่อวานเขาปิดเป็น hammer hammer
ครับ
เอ่อ เป็น hangman ปิดเป็น hangman แบบเนี้ย ลักษณะคือถ้าเขายังเบรก สองห้าหนึ่งสอง ไปไม่ได้ โอกาสก็เป็นย่อเข้าซื้อ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นย่อน้อยเนี่ย เขาไม่ควรหลุด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งไม้เข้าสำหรับการย่อน้อยนะ ก็จะมีเข้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็เผื่อถัวเฉลี่ย สองสี่แปดสอง ถึง แปดศูนย์ เป็นไม้ที่สองค่ะ
อืม อือฮึเมื่อคืนเมื่อคืนนี้คือสัญญาณการย่อน้อยเปล่าครับ
ย่อน้อยค่ะ เมื่อคืนคือย่อน้อย
ย่อ
ย่อเสร็จดีดกลับ ย่อเสร็จดีดกลับ แต่แค่ว่าเขาทะลุหมุดตัวเองไปไม่ได้อะค่ะ มันก็เลยยังไม่ไป
อืมตอนนี้รออะไรดีครับปัจจัยที่จะทำให้มันทะลุกรอบนี้ไป
ปัจจัย เชื่อว่าตลาดรอการประชุมของคุณพาวเวลที่แจ็คสันโฮล
อ๋อครับ
ซึ่งรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่สำคัญมากๆ ก็จะเป็น guideline ว่าเดือนหน้าเนี่ยกันยาเนี่ยเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยจริงหรือเปล่า เชื่อว่ารอบนี้เฟดน่าจะมีไกด์มาพอสมควร ถ้าเขาไม่อยากให้ตลาดผันผวนในเดือนหน้านะ เขาน่าจะเริ่ม
อืม
เผยมาบ้างแล้วว่าเขามีโอกาสที่จะลดไหม
อื มๆๆ
คำว่าเผยโอกาสที่จะลดเชื่อว่ามี แต่เชื่อว่าอีกประเด็นหนึ่งที่เขาจะไม่พูดก็คือจะลดเท่าไหร่ไม่น่าพูด
อา อะฮะอาลดลดแน่ๆแต่แต่จะ ศูนย์จุดสองห้า หรือสอง ศูนย์จุดห้า ถูกไหมครับ
อ่า เขาจะไม่ใช้คำว่าแน่ เขาจะใช้คำว่าเป็นไปได้
<laughs> ครับๆอา
ว่าจะลด แค่พูดคำว่าเป็นไปได้ ตามนิสัยของคุณพอเวล คำว่าเป็นไปได้ยังยากเลย แต่แค่พูดว่าเป็นไปได้นี่ทองก็ปลิวได้เลย
อืม อะฮะอย่างงี้มันมีโอกาสไปเท่าไรครับคุณโรชนีสองห้าสองเก้าที่คุณโรชนีเคยบอกไว้นี้ทะลุไหมครับ
เอ่อ ทะลุได้ ง่ายๆเลยถ้าเทคนิค
อือฮึ
เทคนิคก่อนประชุมวันศุกร์ เขาเบรก สองพันห้าร้อยสิบสอง เหรียญได้ สองเก้า เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ก็คือเบรกเพื่อราคาไล่ขึ้นรอ
ครับ
แต่ถ้าเกิดยังไม่เบรก ราคาก็จะเป็นย่อขาย ย่อเด้งขายอยู่อย่างเงี้ย ย่อเด้งขายอย่างเงี้ย เพื่อรอการประชุม แต่ถ้าเบรกไปได้ เชื่อว่าเป้าที่จะไปได้ไกลกว่าตรงนั้น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
จะเป็นเป้าสูงสุด
อ้าว
ในรอบนี้นะคะ แล้วก็เป้าย่อยก็จะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันนี้คือเราพูดใน cover ของแจ็คสันโฮด้วยนะ ก็คือวันศุกร์
อือฮึ อือฮึ มีมีโอกาสหน้าอื่นมีโอกาสพลิกล็อกมีอะไรไหมครับในมุมมองคุณวิโรสินี
เทคนิคห้ามหลุด
ห้ามหลุด <chuckles>
คือเทคนิคห้ามหลุด ตอนนี้คือส่วนใหญ่ตลาดกำลังมองว่าไอ้ที่เขาเบรกมาเนี่ยจะไม่ใช่
อืม
false break คือคาดหวังว่าที่เขาเบรกขึ้นมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เป็น Triple Top รอบเก่าเนอะ ไม่ใช่ false break การที่เขาจะไม่ใช่
อืม
false break คือเขาห้ามย่อกลางกับย่อลึก
อือหือ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้
กลางกลางนี่ระดับไหนอะครับคุณวิโรสินี
แค่ แค่หลุด สองสี่เจ็ดห้า เนี่ย เขาเตรียมไปกลางที่ สองสี่ห้าศูนย์ สองสี่สามศูนย์ นี่แค่กลางนะคะไม่ใช่ลึก
อ่าอ่าฮะแต่ถ้าลึกเลยถ้า
อ่ะ เพราะฉะนั้นเจ็ดห้าห้ามหลุดเลย
ถ้าลึกเลยล่ะครับ
ถ้าลึกเลยก็ต้องไปตั้งต้นกันใหม่จุดที่เขามา
<chuckles> ครับครับ
ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย ค่ะ ตั้งต้นกันใหม่
อืมผม
เรายังไม่พูดถึงตรงนั้นเดี๋ยวแพนิค
<clears throat> ผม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 ยังไม่ได้พูดคุยกับคุณวิโรสินีเลยเนาะวันศุกร์มองเหตุการณ์การอยู่ดีๆมันขึ้นมา
ค่ะ
all time high เนี่ยมาจากอะไรได้บ้างอะในมุมมองของคุณโรสินี
เรามองว่าเป็น Technical เนาะ Technical เขาพร้อมดีดอยู่แล้วใช่
เทคนิคล้วนๆเลยใช่ไหม
Technical ล้วนๆเลยค่ะ เขาพร้อมดีดอยู่แล้ว หนึ่งคือเบรกจุดที่ไม่ควรเบรก มันเป็น pattern ที่เขาเป็น bullish pennant bullish pennant เขาจะมีต้านสำคัญที่สองสี่เจ็ดห้า
อืม
พอเบรก bullish ไปไปได้เนี่ย เป้าของ bullish เต็มๆคือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เราพูดถึงกัน
อืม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 
แต่ทีนี้ว่ามันมี อ่ะ เบรก bullish ได้มันติด triple top triple top ก็คือ สองห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งเราเห็นการเบรกมาแล้ว แต่นักลงทุนอาจจะกังวลเรื่อง false break ประกอบกับรอบนี้จะมี
อืม
Jackson Hole จะมีคนที่แบบ เอ้ย take profit ไปก่อนดีไหม แล้วค่อยซื้อใหม่
ครับ
กับอีกคนหนึ่งคือถือกลัวว่า เพราะว่ามันใกล้แล้วไง ใกล้แล้วที่มีโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ถ้าไม่ซื้อก่อน ถ้าไปซื้อก่อน
อืม
แล้วถ้าเฟดลดดอกเบี้ยราคาทองไปต้องไปไล่ราคาสูง ก็จะมีความคิดแบบเนี้ยผสมกัน
อืม
แต่เทคนิคเขาเปิดทางนะ
อือฮึ อือฮึการการการที่มันขึ้นมาด้วยเทคนิคนี้มันจะแข็งแรงไหมคุณวิโรสินี
ค่ะ เทคนิคแข็งแรงไหม ต้องดูว่าข่าวอะไรที่ support อยู่ณปัจจุบัน ข่าวที่ support ก็จะเป็นข่าวเรื่องว่ามีโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ย
อืม
ถ้าไปดู ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ก็จะมองว่ามีโอกาสลดทั้งสามรอบ ก็คือกันยา พฤศจิกา แล้วก็ธันวากันยาเนี่ยเป็น
ครับ
ยี่สิบห้า basis point
อืม
พฤศจิกา ยี่สิบห้า แต่ธันวาเนี่ยยัง ยังไม่แน่นอน ระหว่าง ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ
อืมอือฮึ
อ่ะและปัจจัยที่สนับสนุนเรื่องสงคราม ดูเหมือนว่านักลงทุนไม่ได้กลับไปโฟกัสตรงนั้นหลังจากที่เป็น panic ของตลาดหุ้นรอบที่แล้ว แต่สงครามเขายังดำเนินอยู่นะ
อ่า
แล้วก็ยังมีความรุนแรงอยู่
อือฮึ
โดยเฉพาะในฝั่งรัสเซีย ยูเครนเนี่ยยังรุนแรง แต่ถามว่าอันนี้มันเป็น long time ไง มันผ่านมายาวนาน
อ่า
ถ้าไม่มีอะไรที่ action แบบ เออทำจริงมากกว่านี้เออ
แรงๆใช่ไหม
แรงๆมากกว่านี้ โอเค มันไม่ไป
อือฮึแต่แต่แต่ตะวันออกกลางก็เงียบเลยเนาะคุณวิโรสินีเนาะ
เออ เงียบในเนื้อข่าวนะ แต่จริงๆเขายัง
อ่าฮะ
เขายังมี action กันอยู่ เขาไม่ได้สงบ เขาไม่ได้จับมือแล้วก็เจรจากันไม่ได้ด้วย
อืม
นะคะ ตอนนี้
แต่ว่าข่าวไม่เล่นใช่ไหม
ข่าวไม่เล่น เชื่อว่าตอนนี้เขากำลังดูท่าทีก่อน ว่าตอนนี้ระหว่างคุณ Harris กับคุณโดนัลด์ ทรัมป์อะ
อา
ใครที่มีโอกาสจะได้
อือฮึ
อย่างที่บอกถ้าคุณโดนัลด์ ทรัมป์มีโอกาสจะได้หรือว่าโพลเขาขึ้นมานำสงครามจะ action ได้เยอะกว่านี้นะ
อาครับ
เพราะว่า ประเด็นถ้าเกิดสมมติว่าคุณทรัมป์มาคุณทรัมป์อะไรฝักใฝ่คุณอิสราเอลอยู่แล้ว
อื
คุณทรัมป์น่าจะไม่ชอบให้ไปสนับสนุนเงินให้ยูเครนอยู่แล้ว
อ ๆ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นสงครามตรงนั้นมันน่าจะจบเร็ว แต่ไอ้คำว่าจบเร็วเนี่ยมันจะเฉียบพลันไง
อา อืม โอเค อา แล้วมาทองไทยครับ พรุ่งนี้ประชุม
ค่ะ
กนง. คาดว่าจะส่งผลแค่หน่อย แค่ไหนครับ
ตอนนี้บาทแข็งค่าลงไปแล้วไม่บาท
มากเลยเนาะ
บาทไม่น่าจะมองกนง.แล้วค่ะ บาท บาทคือเขาแข็งค่าในตัวเองเนื่องจากดอลลาร์ อ่ะ ดอลลาร์เขาพ่วงมาจาก ดอลลาร์เขาพ่วงมาจากเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยดอลลาร์อ่อน และอ่อนค่าแบบแข็งแกร่งมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเงินในภูมิภาคไม่ใช่เฉพาะไทยอย่างเดียวนะที่แข็ง
อืม
อย่างเกาหลีใต้เนี่ยแข็งมากๆเลย
อืม
น่าจะแข็งมากกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะว่าดอลลาร์เขาอ่อน กดให้ค่าเงินในภูมิภาคแข็งค่าหมดประกอบกับไทยเรื่องที่สอง
อือฮึ อือฮึ
เรื่องการสับเปลี่ยนตัวนายกค่อนข้างเร็ว
ครับ
เกิดขึ้นแบบฟ้าแลบจริงๆ แต่ว่าการ การมีอีกคนหนึ่งขึ้นมาหนุนเนี่ยมันก็ ก็เร็ว ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าครม.จะตั้งเมื่อไหร่ แต่ถามว่าไอ้กระบวนการนี้มัน มันเร็วไหม ก็เป็น
อืม
แจ็คพอตที่สองแล้วกัน ทำให้ค่าเงินบาทแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวนกลับมาที่ทองไทย
อือฮึ
ตราบใดที่ Gold Spot ยังไม่ ยังไม่เบรกทะลุ สองพันห้าร้อยสิบสอง ทองไทยจะมีทรงกับทรุด เพราะบาทแข็งเร็วทรงกับทรุด
อื มอืม
ทรงถ้าเบรก สองห้าหนึ่งสอง ได้ ทองไทยจะทรงและพยายามจะ rebound สู้กับค่าเงินบาท ทรุดก็คือทองไทยยังไม่เบรก สองห้าหนึ่งสอง แปลว่าทอง spot เนี่ยเขาจะย่อ
ครับ
ย่อแล้ว take profit ย่อแล้ว take profit แล้วบาทเขาแข็งอย่างเดียว ทองไทยก็จะทรุดประมาณนี้ค่ะ
อืม อือฮึ คือนี้ คราวนี้ก็จะเป็นรอบของเงินบาทจะแข็งคว้า แข็งค่ากว่าปกติ เหมือนอย่างรอบที่แล้ว คือเงินบาทอ่อนค่ากว่าปกติถูกไหมครับ?
ปกติ ใช่ ๆ รอบนี้จะแข็งค่าผิดปกติ
เอ่อ แข็งค่าผิดปกติ <chuckles> ต้องใช้คำว่าแข็งค่า
ค่ะ
มันจะหลุด สามสิบสี่ ไหมอะคุณ <unintelligible>
ยังลุ้นอยู่เลยค่ะ โอกาสหลุดมันก็มีนะ เพราะว่าภาพรวมรายเดือนกราฟของเทคนิคของบาทเนี่ยเขาเสียทรงมากๆ ภาพรวมรายเดือนถ้าเกิดสมมุติว่าเขาหลุด
อืม
สามสิบสี่ แล้วมีโอกาสจะได้เห็นไกลกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะ มัน มันจะไหลเร็ว
อืม
มันจะไหลเร็ว ซึ่งตอนนี้แรงอะมันจะกว้าง สามสิบสี่จุดศูนย์สอง ถ้าจะให้ดีกลับมายืนที่ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ ให้ได้ ถ้าสัปดาห์นี้ยืนไม่ได้
อืม
แปลว่ากราฟปิดวีคไม่สวย ไม่สวยอาทิตย์หน้าก็แข็งต่อได้ค่ะ
อืม อือฮึ แต่ แต่ก็ แต่ผมว่ามันก็ไปวัดดวงอีกทีคือวันศุกร์ถูกไหม ว่า ว่า ว่าคุณ Powell จะพูดอะไรบ้างงี้ถูกไหม?
ถ้าคุณพาเวลพูดในเชิงลดดอกเบี้ย ดอลลาร์เขาจะยิ่งอ่อนบาทจะยิ่งแข็ง
อืม
ซึ่งมัน มัน มันเข้าทางกับสิ่งที่เขาเป็น ที่เหตุการณ์มันกำลังดำเนินอยู่อะ มัน มันเป็นในทางเดียวกันอยู่
อา
ค่ะ
ใช่ คราว คราวนี้ คราวนี้ก็คือต้องมาดูปัจจัยอื่นแล้ว ที่จะไม่ควรจะทำให้บาทแข็งค่ากว่าปกติ ถูกไหมครับ?
แค่สองปัจจัยนี้ก็น่าจะครอบ น่า
ครับ
น่าจะครอบคลุมตัวสวิงแล้ว
อืม
เพราะว่าเกิดเราไปเช็คตลาดหุ้น ตลาดหุ้นเนี่ยเขาที่ผ่านมาก็ลง ต่างชาติเงินยังไม่เข้านะ ต่างชาติเงินยังออก
ครับ
จริง ๆ บาทมันควรจะอ่อน แต่เพราะตัวที่มันใหญ่กว่านั้นน่ะ ใหญ่กว่าการลงทุนในตลาดหุ้นก็คือ
อืม
currency movement
อา
ที่มาจากประเด็นเรื่องเฟดกับประ ประเด็นภายในเรื่องการเมืองเนี่ย มัน มัน มันแข็งแกร่งกว่านั้น
อืม ก็ไม่น่าเชื่อ คือยิ่งถ้าเกิดว่ายิ่ง ครม. สรุปได้เร็วเนี่ย ผมว่ามันก็ยิ่งสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกถูกไหม?
ใช่ จะ คือตอนเนี้ยเงินในฝั่งของหุ้นยังไม่กลับ ถ้ากลับเงินในฝั่งของหุ้นมันจะทำให้บาทแข็งค่าได้ขึ้น ขึ้นขึ้นเยอะกว่านี้
ขึ้นอีก
อา แต่อันเนี้ยมัน
อืม
มันแค่อย่างที่บอกคือ movement กับความเชื่อมั่นด้านการเมืองอนาคต
อืม ๆ อย่างงี้ทองไทยไปรอแถวไหนครับ?
ทองไทยเนี่ยเราก็อยากจะยึด Gold Spot ถ้า Gold Spot ยังไม่ถึงเราเข้าไปซื้อก่อน ราคามันจะไหลลง
อือ ฮึ
Gold Spot สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตอน ตอนเช้าเนี่ยเราดูว่า เออ หกร้อยห้าสิบ แต่บาทมันเร็วเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ Gold Spot ยังไม่ถึง สองสี่เก้า เก้าสี่
อืม
ราคาตรงนั้นถ้ากว่า Gold Spot จะถึงน่าจะได้ สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบ
อือฮึ
เป็น เป็นชุดแรก กับอีกตัวหนึ่งคือ สองสี่แปดศูนย์ สองสี่แปดศูนย์ สี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบ ทีนี้เราอยากให้ดูอย่างหนึ่ง ถ้ามีเหตุปัจจัยหรืออะไรมาเพิ่ม แล้วทำให้ค่าเงินบาทหลุด
อืม
สามสิบสี่
อืม
เราอาจจะได้เห็นต่ำกว่า สี่หมื่น นะ
โอ้
เพราะว่าถ้าเกิดบาทหลุดต่ำกว่า สามสิบสี่ ปั๊บ เขาจะไหลลงไป สามสิบสามจุดห้า
โอ้
หรือว่าจุดสาม มันจะเร็ว เพราะว่าเทคนิค เทคนิคค่อนข้างชัด เขามี แพทเทิร์น ของเขาอยู่แล้ว แต่ตอนนี้แค่พยุงยังไงให้เทคนิคไม่เสียไปมากกว่านี้
อืม อืมแต่แต่
เท่านั้นเอง
แต่
ก็เลย ก็เลยมีความกังวลเรื่องเรื่อง
แต่ แต่คนถือทองไทยก็ไม่ควรเสียขวัญถูกไหม <chuckles> ถูกไหมครับ?
ไม่ควรเสียขวัญไหม ก็ ก็ไม่ควร เพราะสิ่งที่เรา สิ่งที่เรา เราเห็น Trend ทางเดียวตอนนี้คือบาทแข็ง แต่เรายังไม่เห็นว่า
ครับ
Trend บาทอ่อน แล้วถ้าเมื่อไหร่ Trend ที่บาทกลับไปอ่อนเนี่ย มันก็จะตรงข้ามเลย
อา
แต่แต่แค่ว่ามันจะต้องมี อุบัติเหตุ
อื
อุบัติเหตุสำคัญทางการเมือง
อ ๆ ๆ
ซึ่งซึ่งมันคาดเดาไม่ได้ค่ะ
อืม
มัน มันคาดเดาไม่ได้ แต่แค่ว่าถ้าเราจะเล่นทองไทย ระยะสั้นตอนนี้เบรกไว้ก่อน
อืม
คือเข้ามาคำว่าทรงกับทรุดเข้ามาแล้วออกยาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนเป็นเล่นกลาง ถือไว้เล่นกลางกับยาว ให้แบ่งไม้แบบแรงกว้างๆไปเลย เฉพาะสมมุติว่า
อือฮึ
เรา เราไม่มีของ เราแบ่งไม้ได้อยู่แล้ว ไอ้ สี่หมื่น ต้นๆ กับ สาม ต่ำกว่า สี่หมื่น อาจจะเป็น สี่หมื่นสี่ร้อย แต่ส่วนใหญ่คนมักจะมีไม้อยู่แล้ว
อา เข้าใจครับ
อ่ะ จะมีไม้ติดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีไม้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้ตัวที่เข้าใหม่ต้องระวัง จะเข้าจุด
ครับ
อ่ะ เหนือ สี่หมื่น อาจจะเป็น สี่หมื่นสี่ร้อย แล้วก็ต่ำกว่า
อือฮึ
สี่หมื่น เผื่อบาทหลุด ในเคสบาทหลุด ค่อยเข้าเป็นไม้แต่ว่าไม่ต้องอัดเต็มจนถึง
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแค่ แปดสิบ ก็พอ
อืม ๆ ต้องวางแผนดี ๆ เลยเนาะ ทองไทยช่วงนี้เนาะ ไอ้ เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเงินบาทผมว่า โอ้โฮ มันก็มีมีเข้า
โหด
เออ มัน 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 มันเข้ามามีผลกับราคาทองคำไทยค่อนข้างเยอะกว่า Gold Spot ด้วยซ้ำไปเนาะ การ
เยอะกว่า
การการที่เงินบาทแบบว่า
เยอะกว่า
โอ้โฮ แข็งค่าขึ้นมาสักนิดสักหน่อยเนี่ย ผมว่า โอ้ ลดกันแรงเหมือนกันเนาะอย่างเมื่อเช้านี้อยู่ดีเปิดลบสองร้อยเลยนะ
ใช่
โหดพอสมควรเลย
บาทอย่างเดียวเลยค่ะ spot ยังไม่ไปไหนเลย แต่บาทอย่างเดียวเลย
อ่า
บาท บาททิ้ง ทิ้งและทิ้งอย่างเดียว
อืม อืมเข้าใจครับเข้าใจครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวค่อยๆดูกนงแต่กนงพรุ่งนี้คงไม่ได้มีผลแล้วไหมถูกไหมคุณวิโรสินี
ก็ยังเชื่อว่าเขาน่าจะคงอัตราดอกเบี้ย
ไม่ไม่ก็คือจะไม่ส่งผลต่อต่อบาทมากมายใช่ไหม
สอง ปัจจัยเนี้ย เหตุการณ์ สอง ปัจจัยเนี้ย คิดว่ารุนแรงกว่าการตัดสินใจในบ้าน
อ่าเข้าใจ
การเมืองกับเฟดน่าจะรุนแรงกว่า
รุนแรงมากกว่าเนอะโอเค
ใช่
ได้ครับโอเคขอบพระคุณมากครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณวิโรสินีบอกแล้วครับ gold spot วัดกันเลยครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง จะทะลุผ่านไปได้หรือเปล่าถ้าทะลุผ่านไปได้ก็ยังมีโอกาสขึ้นมาเล่นด้านบนได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะยังคง sideway อยู่ในกรอบระดับนี้แหละครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดูนะครับว่าราคาจะทะลุลงไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไฮไลท์สำคัญในสัปดาห์นี้ก็คือการแถลงของประธานเฟดในวันศุกร์นี้นะครับส่วนทองไทยอาจจะเหนื่อยหนักหน่อยนะครับเงินบาทแข็งค่ามากใกล้จะจ่อแตะสามสิบสี่แล้วนะครับถ้าเกิดหลุดลงไปอีกเนี่ยยิ่งทำให้เงินบาทไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับก็ทำให้กดดันราคาทองคำเราอาจจะเห็นราคาลงมาแถว สี่หมื่นสองร้อย หรือว่าหลุด สี่หมื่น ก็ยังมีโอกาสความเป็นไปได้นะครับหากว่าราคา gold spot ร่วงตามลงไปด้วยช่วงนี้การลงทุนทองไทยต้องวางแผนดีๆนะครับและนี่คือข้อมูลที่โกเราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ